สวัสดีครับ ผมปกป้องถนอมทัพนะครับผู้ฝึกงานขายที่อีซูซุนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณไปเที่ยวกับประชากิจมอเตอร์เซลนะครับ ด้วยรถนี่เลย Isuzu MU-X นะครับ พบกันเดี๋ยวไปต่อครับว่าไปไหนบ้างไปเลยดีกว่าไป ไปกันเลยเดี๋ยวเจอกันครับผม
อยากขับรถสบายๆ เวลาไม่เมื่อยเดินทางไกลนะครับ All New MU-X มีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ทำให้คนขับเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ อยากขับสบายๆ รถด้านหน้าวิ่งอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยครับ เราสามารถตั้งค่า Cruise Control ได้เลย เสร็จแล้วพอตั้งค่าเสร็จนะครับ กดเซต1ครั้ง ปล่อยเท้าจากคันเร่งได้เลยครับผมไม่ต้องเหยียบ ปล่อยเท้าได้เลยนะครับ สบายๆ โดยการกะระยะจากห่างจากรถคันหน้าเนี่ยเรากะได้ 3 ระยะนะครับ ไกลกลางใกล้ อย่างตอนนี้ผมเซตไว้ก็ห่างนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราชินกับรถละ เอาใกล้หน่อย จะได้ขับให้มันสนุกขึ้นเสียวนิดนึง เร่งความเร็วที่มือก็ได้ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง กดเซตบวกเร่งเลย ตอนนี้ผมตั้งไว้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ สังเกตดูว่าไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ แล้วก็แค่ประคองรถไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ
ก็ขับรถมาก่อนจะไปเที่ยวกันต่อนะครับ เดี๋ยวแวะกินข้าวร้านนี้ก่อนครับ อร่อยมากครับ สุดยอดครับอร่อยร้านอากงนะครับ ขับรถมาเมื่อกี้ก็อย่างว่าครับพักเที่ยงหิวๆละนะครับ ขับมาสบายๆก็จริงแต่ว่ายังไงกองทัพก็เดินท้องทีมงานหิวข้าวนะครับ เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับ The Channel Resort นะครับ อากาศดีมากๆ เมื่อกี้นะครับเราไปลองดูนะครับ ก็ผ่านถนนที่ค่อนข้างสมบุกสมบันเยอะเลยนะครับ ก็ขับมาสักพักแล้วก็มาถึงที่พักสวยมากๆเลยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่แนะนำเลยนะครับ หลังโควิดใครจะมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปขนของกันดีกว่าของเพียบเลย ก็จบแล้วครับทริปวันนี้นะครับกับประชากิจมอเตอร์เซลนะครับที่พามาจัดแคมปิ้งกันนะครับที่ The Natural Resort Park นะครับเขาสอยดาว ก็เป็นทริปที่สนุกมากๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะมานะครับ เที่ยวสถานที่ดีๆแบบนี้ที่จังหวัดจันทบุรีก็เรียนเชิญ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณบริษัทประชากิจมอเตอร์เซลนะครับที่สนับสนุนรถดีๆ แบบนี้ Isuzu Mu X นะฮะมาให้เราได้ขับพามาให้ทุกท่านได้รู้จักสถานที่ดีๆ แบบนี้นะครับ พบกันทริปต่อไปสำหรับกิจกรรมดีๆจากประชากิจ อย่าลืมติดตามนะครับ Facebook Fanpage YouTube ของประชากิจนะครับ เข้าไปดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ วันนี้มาแล้ว สวัสดีครับ ไปกลับบ้านแล้ว มาแล้วบาย